สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะยายใหม่อ่ะ ชวนเพื่อนๆกินขนมจีนนะคะวันนี้เนาะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะเพื่อนๆผักเยอะๆอร่อยค่ะ ผักบุ้งลวกแล้วก็ผักกระถินนะคะเนาะ น้ำยาแบบข้นๆเลยเนาะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ชิมดูก่อนเนาะ อืม อืม ผักเยอะๆอร่อยค่ะ เพื่อนอร่อยอืม ยอดกระถินอ่อนๆ อืม ยอดกระถินอ่อนๆเนาะ อร่อยนะคะนี่ยอดกระถิน อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย ขนมจีนน้ำยาป่าเนาะนี่นี่ ผักนะคะเพื่อนๆนี่ ผักมีอ่าผักบุ้งลวกเนาะ ขออนุญาตใช้มือเนาะ นี่คืออ่า ผักบุ้งลวกเนาะทุกคน เป็นต้นเลยนะคะทุกคน ผักเยอะๆอร่อยค่ะ ผักเยอะๆอร่อยค่ะ อร่อยอร่อย เนาะ บางคนก็ชอบพริกใส่พริกเยอะๆเนาะ ที่มาไม่ชอบพริกนะคะเพื่อนๆมันเขาทำมาพอดีแล้วเผ็ดแล้วเนาะ น้ำยาป่า อร่อยอร่อย อืม น้ำยาป่า ยอดกระถินอ่อนๆเนาะ อร่อยนะคะนี่ยอดกระถิน ผักบุ้งลวกแล้วก็ผักกระถินนะคะเนาะ น้ำยาแบบข้นๆเลยเนาะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ผักบุ้งลวกแล้วก็ผักกระถินนะคะเนาะ น้ำยาแบบข้นๆเลยเนาะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเพื่อนอร่อย ยอดกระถินอ่อนๆ อืม ชิมดูก่อนเนาะ อืม อืม ชอบค่ะ อืม อร่อยค่ะอร่อย ผักเยอะๆอร่อยค่ะ ชอบผัก น้ำยาป่า อร่อยอร่อย ยอดกระถินอ่อนๆเนาะ อร่อยนะคะนี่ยอดกระถิน ชอบผัก อืม อร่อยค่ะอร่อย อ่ะชิมดูก่อนเนาะ อืม อืม ผักเยอะๆอร่อยค่ะ เพื่อนอร่อยอืม ยอดกระถินอ่อนๆอืม ชอบผัก อืม น้ำยาป่า อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย เพื่อนอร่อยอืม ยอดกระถินอ่อนๆอืม เพื่อน ขนมจีนน้ำยาป่าเนาะนี่นี่ ผักนะคะเพื่อนๆนี่ ผักมีอ่าผักบุ้งลวกเนาะ อร่อยค่ะ ขนมจีนน้ำ กระถินอ่อนนะคะเพื่อน มีผักบุ้งลวกนะคะเนาะ กับ กระถินอ่อนนะคะเพื่อน ผักบุ้งลวกแล้วก็ผักกระถินนะคะเนาะ น้ำยาแบบข้นๆเลย